สวัสดีครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการdepaulmateกับพี่พออีกครั้งหนึ่ง 18 นาฬิกาเรียบร้อย มีเวลาว่างเรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโควิด วันนี้เป็นตอนพิเศษตอนที่ 3 นะครับ เป็นเรื่องของการตรวจสุขภาพ แต่อย่าลืมนะเพื่อนๆ เว้นระยะห่างใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆ กินอาหารสุกและสุดท้ายต้องตรวจสุขภาพตัวเองด้วย วันนี้พี่พอถือโอกาสวันนี้มาตรวจสุขภาพตรวจใครให้เพื่อนๆนั่นแหละที่เป็นผู้ประกอบการน้องๆที่เป็นผู้ประกอบการตรวจสุขภาพตัวเองแบบง่ายๆนะครับขอพูดแบบบ้านๆหน่อยวิธีการตรวจสุขภาพเรามองอย่างนี้เรามองดูสิ่งปัจจัยที่เกิดขึ้นกับธุรกิจเราก่อนปกติเรามีตัวหนึ่งที่เราคุยกันโดยเสมอนะ PACE เขาเรียกว่า political economic social technological ใช้ได้จนถึงปัจจุบันนี้ 1. นโยบายรัฐบาลที่ออกมาในสถานการณ์โควิดปัจจุบันมันกลายเป็นโอกาสหรือมันกลายเป็นอุปสรรคกับธุรกิจเรามันไม่ใช่อุปสรรคโดยเสมอนะปิดชัตดาวน์แต่มันกลายเป็นโอกาสสำหรับบางธุรกิจลองคิดดูดีๆ 2. เศรษฐกิจที่เคยพูดคุยกันว่าส่งออกส่งไม่ได้นะตอนนี้เศรษฐกิจภายในอำนาจการซื้อมันลดลงโอ้ยมันดูเหมือนย่ำแย่แต่จริงๆแล้วมันมีแสงไฟอยู่ในปลายอุโมงค์เพราะเศรษฐกิจแบบนี้มันก็อาจจะกลายเป็นโอกาสสำหรับบางคนนะครับหรือบางธุรกิจ 3. เราดูซิว่าปัจจัยทางสังคมที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบโอคาพยพพูดภาษาหรูอีกแล้วมันคือการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือไม่เคยเห็นคนใช้โทรศัพท์มือถือจ่ายเงินไม่เคยเห็นคนใช้ Delivery ผ่านโทรศัพท์มือถือมันอาจจะกลายเป็นโอกาสสำหรับการปรับเปลี่ยนธุรกิจเราก็ได้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงแล้วพี่พอในฐานะอยู่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าอยากจะบอกว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้มันก็ให้โอกาสกับธุรกิจเราลองเช็คดูว่าสุดท้ายแล้ว4ปัจจัยนี้มันให้โอกาสหรือมันเป็นอุปสรรคกับธุรกิจของเราเช็คไว้ก่อนนะครับในใจแต่ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่เขาให้คิดด้วยพี่พออยากจะให้ดูว่าเอ้ยคิดถึงปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้แล้วมาดูปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อีกอันนึง 1. คู่ค้าคนที่เคยทำธุรกิจอยู่กับเราเนี่ยวันนี้เขาก็เผชิญปัญหาเรื่องโควิดเหมือนกับเราแหละแต่วันนี้เราจะจับมือกับมันแล้วมันเป็นโอกาสหรือเปล่าหรือคู่ค้าเราล้มหายตายจากไปหมดแล้วขออย่าเป็นอย่างนั้นเลยนะครับถ้าเป็นเช่นนั้นก็จะกลายเป็นอุปสรรค 2. ลูกค้าของเราที่อยู่ในมือต่างกันกับสังคมนะแต่นี่คือคนที่อยู่ในบัญชีลูกค้าของเราตอนนี้เขาเจอปัญหาเรื่องโควิดเอ้ยทำยังไงดีให้มันกลายเป็นโอกาสทำยังไงดีให้มันกลายเป็นโอกาสหรือเรากำลังเจอลูกค้าใหม่ที่กำลังมีโอกาสใหม่คิดได้เหมือนกันเป็นปัจจัยที่ 2 3. สิ่งที่เป็นสถานการณ์แบบนี้ออบคลอมันคือการแข่งขันที่จะรุนแรงเพราะต่างคนต่างล้อตลาดจริงว่าลดแลกแจกแถมไม่ใช่ปัจจัยออกสำคัญนะครับแต่มันคือการหาการแข่งขันที่ต้องชนะการแข่งขันถ้าการแข่งขันมันแรงเป็นอุปสรรคต้องหาโอกาสใหม่ในการดำเนินการแข่งขันรูปแบบใหม่สุดท้ายเอ๊ะถ้าเราคิดออกมันมีคนใหม่ที่คิดเหมือนเราหรือเปล่าถ้าคิดเหมือนเราก็กลายเป็นอุปสรรคกับธุรกิจเราที่เราคิดออกสิครับสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัย ง่ายๆ ลองตรวจสอบดูว่าทั้งหมดทั้งปวง มันกลายเป็นโอกาสหรืออุปสรรคกับธุรกิจเราตรวจแมะตรวจแมะตรวจแมะอย่าเพิ่งท้อนะครับต้องตรวจแมะดูก่อนสุดท้ายเมื่อเราดูปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้แล้วเรามาดูปัจจัยที่เราควบคุมได้แล้วถ้าเป็นผู้ประกอบการสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้มันเกิดขึ้นข้างนอกเรานะมันควบคุมไม่ได้อะมันมีทั้งคู่ค้ามีทั้งปัจจัยนโยบายมีทั้งเศรษฐกิจมันสิ่งที่ไกลตัวเราเหลือเกินแต่มันมีสิ่งที่อยู่ในตัวเราลูกน้องเราการทำงานของเราดูง่ายๆครับ 1. การตลาดของเราปัจจุบันนี้มันกลายเป็นแบบใหม่แล้วมันไม่ใช่เป็นการตลาดแบบเดิมที่เรียกว่า 4P แล้วนะเพราะ Product มันกลายเป็นแพลตฟอร์ม Physical มันเป็น Non Physical อุ้ยพูดภาษาอังกฤษอีกแล้วสินค้าที่เราเคยขายอยู่บริการที่เราเคยขายอยู่มันกลายเป็นรูปแบบใหม่ที่ไม่ได้ขายแค่สินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับการค้าขายที่อยู่บนตึกแถวร้านค้ามันเปลี่ยนเป็นการค้าขายบนอากาศเพราะนั้นการตลาดเราปัจจุบันเนี่ยมันแข็งหรือมันอ่อนนั่นเอง 2เรามาดูซิว่าการดำเนินงานธุรกิจเราทั้งการผลิตถ้าเป็นโรงงานนะเพื่อนๆแต่ถ้าไม่ใช่การผลิตก็เป็นร้านค้าปลีกค้าส่งเอ้ยธุรกิจเราการดำเนินงานมันเป็นแบบเดิมอยู่หรือเปล่ามันทำให้เกิดต้นทุนหรือเปล่าถ้าใช่มันก็อ่อนแต่ถ้าเกิดว่ามันลดต้นทุนเรียบร้อยแล้วมันคลีนมันสามารถทำเขาเรียกว่าให้เกิดประสิทธิภาพในการประกอบธุรกิจเอาใจลูกค้าได้บริการอย่างรวดเร็ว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 เพราะคนไทยใจร้อนการดำเนินงานแบบนั้นก็กลายเป็นจุดแข็งแต่ถ้าทำให้มันแข็งขึ้นได้ยังไงนั่นคือคำถามของพวกเราในยุคนี้อีกอันหนึ่งคือเทคโนโลยีของเราเมื่อกี้พี่พอบอกว่าลือเทคโนโลยีข้างนอกเขาใช้โทรศัพท์กันหมดแล้วเขาใช้ระบบกันหมดแล้วเขาใช้กันหมดแล้ว ERP เขาใช้ Data กันหมดแล้วแล้วของเราล่ะอ๋อไม่ต้องคิดลึกคิดแต่เพียงว่าทำยังไงดีให้มีเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับเราก็พอถ้าเรายังไม่มีก็แสดงว่าเราอ่อนแต่ถ้าเราเริ่มใช้แล้วประยุกต์แล้วใช้เป็นแล้วก็แสดงว่าเราเริ่มแข็งแล้วนะครับอีกอันนึงกลับมาดูลูกน้องเราแหละว่าที่อยู่ในร้านเราเนี่ยหรืออยู่ในบริษัทเราเขาตามทันกับเทคโนโลยีกับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยหรือเปล่าทำไมเขาอยู่ในช่วงของทำให้ธุรกิจเราอ่อนแอต้องช่วยเขาแหละแต่อย่าไปไล่เขาออกนะช่วงนี้มันต้องช่วยกันทุกคนถึงแม้จะลดวันการจ้างงานจะลดเงินเดือนก็ต้องช่วยกันไว้ก่อนนะครับก็ทำให้คนเหล่านี้เพิ่มพูนทักษะ skill ขึ้นมาให้กลายเป็นจุดแข็งและช่วยให้เรารอดพ้นผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้สุดท้ายต้องกลับมาดูในกระเป๋าตังค์เราอะว่ามีเงินหรือเปล่าถ้าเรามีเงินก็ยังพอแข็งแกร่งที่จะเดินก้าวต่อไปแต่ถ้าไม่มีเงินก็แสดงว่าเราอ่อนแออยู่แต่การอ่อนแอครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเราหมดหนทางนะครับเพราะการไร้เงินครั้งนี้เนี่ยมันยังมีทางออกอยู่หลายๆธนาคารเขาก็อยากได้ลูกค้าแหละเพราะฉะนั้นมันมีคนช่วยอยู่ต้องตกปลาให้เป็นทั้งหมดมันก็วิเคราะห์มาตรวจสุขภาพตัวของเราเองว่าที่ไม่พ้นมีอยู่แค่4ทางออกว่าวันนี้เราเป็นใครในวันนี้ถ้าเราจับแมะแล้วพี่พอย้ำนะครับอาจจะฟังคลิปนี้แล้วโอ้ยมันกำลังจะตายมันกำลังจะตายมันแย่หมดอย่าท้อเราต้องให้กำลังใจผมก็เป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจทุกๆคนนะครับก็เราดูซิว่าวันนี้ถ้าเราตรวจเช็คแล้วมันมี4 position แต่อย่าลืมมันไม่ได้อยู่กับเราแค่วันนี้นะโควิดมันจะอยู่กับเราตลอดไปเพราะฉะนั้นลองคิดเผื่ออนาคต3เดือน6เดือน9เดือน จนกว่าเราจะมีวัคซีนและเข้าสู่สภาวะ New Normal จริงๆกลับกลายเป็น Now Normal ไปแล้วนะ ก็ดูซิว่าสถานภาพ 4 ด้านนั้นคืออะไร วันนี้มีตากล้องมาด้วย เดี๋ยวผมจะถามเขาแหละหนึ่งถ้าเราประกอบธุรกิจเขาเรียกว่า SO คือเมื่อกี้พี่เช็คสุขภาพตัวเองใช่ไหมเราก็ดูว่าเรามีจุดแข็งมีเงิน มีตลาดที่ดี มีลูกค้าที่ดี มีลูกน้องที่ดี มีเทคโนโลยีเรียบร้อย ก็แสดงว่าเราแข็ง โอกาสคือไอ้บอกเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ สังคมเปลี่ยนไปกลับกลายเป็นโอกาสกับธุรกิจเรา ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ มันคือการที่เราวิเคราะห์แล้วสุขภาพแข็งแรง และมีโอกาสมองเห็นลู่ทางทางธุรกิจพี่พอเขาบอกนะครับ ต้องรีบช่วงฉวยโอกาสเขาเรียกว่าต้องหาวิธีการในการทำงาน จริงไหมตากล้องตากล้องเวลาเจอคนไปแล้วตากล้องเจอสาวสวยๆเนี่ยตากล้องเห็นโอกาสปะ
เห็นครับ
แล้วถ้าเกิดตากล้องเห็นโอกาสแบบนั้น แล้วตากล้องแข็งขึ้นมาตากล้องทำไง
ก็คว้าโอกาสครับ
โอ้ยตากล้องบอกว่าตากล้องถ้าเกิดว่าเจอสาวสวยๆแล้วตากล้องเผอิญเห็นโอกาสครั้งนั้นแล้วตากล้องมีจุดแข็งเพราะตากล้องหน้าตาดีไงมีจุดแข็งตากล้องมีเงินไงตากล้องเป็นคนที่มีเทคโนโลยีในมือด้วยมีโทรศัพท์ iPhone รุ่นใหม่อย่างเงี้ยสาวๆเห็นแล้วชอบตากล้องทำไงแข็งแล้วมีโอกาสตากล้องทำไง
ก็คว้าโอกาสครับ
โอ้ถูกต้องแล้วครั้งนี้คือสิ่งที่ถ้าใครมองเห็นก่อนพี่พอขอแนะนำหรือ recommend อย่าทิ้งโอกาสนี้รีบดำเนินการทำธุรกิจนั้นเขาเรียกว่าอะไรตากล้องแข็งแล้วมีโอกาสทำอะไร
ครับ
ตากล้องตอบไม่ได้อะบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าแข็งไม่มีโอกาสตากล้องต้องคว้าโอกาสหรือรีบว่าเสียบบุกรุกและต้องรีบทำและก็รีบขยายธุรกิจในการดำเนินงานอย่าปล่อยให้โอกาสนี้ลอยนวลไปนะครับแต่ถ้าตากล้องไม่มี ทักษะอะไรเลยไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเทคโนโลยีไม่มีอะไรเลยตากล้องมีแต่จุดอ่อนเงินก็ไม่มีแต่ตากล้องเห็นสาวสวยเนี่ยทำไงอะตากล้องเขาเรียกว่าตากล้องอ่อนแอบอกมีไกด์ไม่มีเงินแล้วตากล้องเห็นโอกาสทำไงอะ
ได้แค่มองแล้ว
ได้แค่มอง <laughs> ตากล้องคิดผิดครับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าไปเชื่อตากล้องนะครับเราอย่ามองเพราะโอกาสครั้งนี้มันต้องเป็นของเราถ้าเราเห็นแล้วว่าตลาดเปลี่ยนไปสังคมเปลี่ยนไปผู้บริโภคเปลี่ยนไปแต่มันมีโอกาสในการขายของได้โอกาสในการที่จะใช้แพลตฟอร์มต่างๆได้ถึงแม้ว่าเราจะมีจุดอ่อนด้านเทคโนโลยีไม่มีเงินเราต้องรีบไปหาเพื่อนเพื่อนคนนั้นอาจจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือไปปรึกษากับคนที่เขาจะพอให้เงินเราได้ถ้าเราไม่มีเงินนะครับหรือเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆหรือทำให้พนักงานของเรากลายเป็นจุดแข็งโดยการเพิ่มทักษะ skill ต้องช่วยกันนะนี่เห็นเพื่อนๆหลายคนบอกพี่ให้ลูกน้องเรียนอยู่เพราะนี้เขาต้องปรับปรุงตัวเองแล้วนะเพราะว่าวิธีการของการค้าขายมันเปลี่ยนไปพี่ต้องทำให้เขาจากอ่อนแอกลายเป็นคนเข้มแข็งขึ้นมาให้ได้ถ้าแข็งแล้วมีโอกาสอยู่แล้วด้วยทำอะไรตากล้อง
คว้าโอกาสครับ
โอ้ถูกต้องเพราะฉะนั้นเธอตากล้องแข็งแล้วมีโอกาสตากล้องก็ต้องรีบคว้าโอกาสหรือรีบเสียบบุกรุกขยายตลาดทันทีแต่ถ้าอ่อนแอตากล้องทำอะไรตอนนี้
ตอนนี้ต้อง เรียนรู้ครับ
ถูกต้องก็ไปแก้ไขปัญหาที่เราอ่อนแอโดยการหาเพื่อนรู้เรียนเรียนรู้เรียนรู้หาเพื่อนไม่ได้อย่าท้อแต่ถ้าไม่ลองเลยเราจะเฟลกับมันหรือเราจะท้อกับมันต้องลองดูนะครับแต่ถ้าตากล้องวันนี้แข็งแล้วมีอุปสรรคเพราะดันมีแฟนแล้วสาวคนนั้น
ทำลายคู่แข่ง
ทำลายคู่แข่งโอ้ตากล้องเป็นทำลายคู่แข่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพื่อนๆอย่าไปฟังตากล้องโอ้โห ตรวจเช็คสุขภาพแล้วเรามีคนเรามีเงินเรามีทักษะเรามีเทคโนโลยีแต่อุปสรรคมันเกิดขึ้นว่าตลาดของเรามันซบเซาเหลือเกินสมัยก่อนเคยขายอยู่หน้าร้านคนเดินไปผ่านมาเราเคยขายแค่เฉพาะตลาดแคบๆสภาพสังคมมันเปลี่ยนไปมันไม่มีใครเดินออกมาแล้วมันอยู่บ้านกันหมด Stay at home work from home สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากนโยบายรัฐบาลช่วยกันสิ่งเหล่านี้ต้องหาตลาดใหม่ลองดูซิว่ามันมีอะไรที่ทำให้เกิดกลายเป็นโอกาสกับการประกอบธุรกิจได้เราพร้อมอ่ะเพียงแค่ตลาดของเราวันนี้มันเปลี่ยนไปโอกาสของเรามันเปลี่ยนไปมันกลายเป็นอุปสรรคเราก็อย่าให้อุปสรรคนั้นมันทำลายจิตใจเราเจอทางออกหรือยังตากล้อง
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
เพราะนั้นตากล้องต้องทำไงไปหาสาวคนใหม่แต่ตากล้องอย่าไปกระทืบมันนะแต่ตากล้องต้องไปหาคนใหม่เพราะคนนั้นเขามีแฟนเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าตากล้องของผมอยู่ในสถานการณ์ที่ 4 ถ้าเพื่อนๆเป็นเหมือนตากล้องผมเขาเรียกว่าบ่มีไกก็คืออ่อนแอ ไม่ได้แข็งวันนี้ตากล้องอ่อนแอแล้วเจออุปสรรคทางการตลาดแบบเมื่อกี้เนี่ยพฤติกรรมสังคมเปลี่ยนไปไม่มีใครซื้อของไม่มีใครใช้ของแบบนี้แล้ว import ผ่านระบบอีคอมเมิร์ซหมดเรียบร้อยแล้วแล้วตากล้องเจออุปสรรคทางเศรษฐกิจแบบนี้อีกเจอน็อกดาวน์อีกแข็งแล้วมีโอกาสก็ไม่รีบทำงานพี่พอขอแนะนำให้ระมัดระวังแต่อย่าเพิ่งคิดท้อนะครับบางคนเขาเรียกว่าหาโอกาสใหม่พร้อมกับจุดแข็งครั้งใหม่เอาเงินที่มีอยู่เอาทรัพย์สินที่มีอยู่หรือเอาคนที่มีอยู่มาลองปรับเปลี่ยนเคยฟัง story หนึ่งไหมครับคนคนหนึ่งที่เคยทำบริษัทไฟแนนซ์ร่ำรวยเป็นมนุษย์ทองคำนะสุดท้ายมาขายแซนด์วิชจนกลายเป็นเศรษฐีเขาเปลี่ยนใหม่เลยจากสิ่งที่กำลังเผชิญปัญหาอย่าท้อแท้เพราะนั้นคนที่อยู่ในสถานภาพที่อ่อนแอมีอุปสรรคด้วยมองหาโอกาสใหม่กับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อย่าท้อแท้การใฝ่เรียนการพัฒนาครั้งนี้มันจะทำให้เกิดจุดแข็งขึ้นมาได้แล้วหาโอกาสใหม่ๆกับการวิเคราะห์จุดเริ่มต้นว่ามันมีโอกาสอะไรนี่คือสิ่งที่อยากมาบอกเพื่อนๆในช่วงนี้พี่พอทำได้แค่นี้นะครับแต่เป็นกำลังใจได้โดยเสมอสุดท้ายพี่อยากบอกอย่างนี้ว่าถ้าเราคิดแล้วมันก็มี3ทางนะอย่างน้อย1หาทางโตถ้าแข็งแล้วมีโอกาสต้องหาทางโตอ่อนแอแล้วเห็นโอกาสต้องหาทางโตถ้าเกิดว่าเราแข็งแล้วมีอุปสรรคก็ต้องหาทางโตแต่โตในวิธีแบบไหนอ่ะมันมีตั้งหลายทางออกในการดำเนินงานปัจจุบัน 2 ถ้ามันไม่ไหวจริงวันนี้ต้องช่วยกันรักษาสภาพจะรักษาสภาพขอร้องนะครับก็ช่วยลดต้นทุนแต่ถ้าถึงขนาดเราออกนี่ต้องลองดูโอกาสก่อนนะว่าโอกาสมันมีไหมถ้ามีโอกาสแล้วทำไมนะตากล้อง
คว้าโอกาส
ถูกต้องแล้วสุดท้ายทางรอดมันจะมากับเราเองนะครับมีอย่างนี้ก่อนจะจบท้ายใน episode นี้เนี่ยพี่พอก็ออกคำร่วนนิดนึง มานั่งคิดดูว่าสมัยก่อนมันมีฝรั่งเคยพูดเรื่อง BCG นะเขาเรียกว่า Boston Consulting Group เนี่ยเป็นบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษา เขาก็กำหนด position ของธุรกิจมานอกเหนือจากวิเคราะห์เมื่อกี้สุขภาพแล้ว เพราะฉะนั้นคำถามมันมาก็หมายความว่าตลาดไม่มี รายได้ไม่โต เราเป็นรายเล็กๆคำถามมันก็ถามว่า เอ้ยอะไรคือทำให้ตลาดมันไม่โต ทั้งๆที่ตลาดมันมีเรามองเห็นแสงไฟที่ปลายอุโมงค์อาจจะเป็น guideline ให้กับเพื่อนๆก็ได้ เพื่อจะได้ไปดูที่ว่าใครล่ะมันจะมาช่วยเรา พวกนี้ที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็คือเหมือนตากล้องผมนี่แหละ ก็คืออ่อนแอ ไร้น้ำยา หรือบอกมีการอยู่ในปัจจุบัน แต่เขาจะแข็งแรงขึ้น แต่เขามองเห็นโอกาสก็เลยต้องหาคำถามว่าใครนะ ที่จะมาช่วยเขาดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่เจอกับสภาพภายในองค์กรคำถามที่เจอในสภาพของการพัฒนา skill คน ทักษะของคนคำถามหรือหาเพื่อนที่มาช่วยในเรื่องของเงินทุนนะครับคำถามในเรื่องของเพื่อนที่มาช่วยเรื่องของเทคโนโลยีเป็นต้น แต่พี่พออยากว่าบางคนนะแข็งแกร่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เห็นโอกาสเรียบร้อยแล้วนะครับพวกนี้เป็นอะไรอะ star ตากล้องก็เปลี่ยนไปบางครั้งใช่ป่ะ เคยไหมแข็งแล้วเห็นโอกาสนะ
นานๆที
นานๆทีตากล้องแข็งแล้วเห็นโอกาส เวลาตากล้องแข็งแล้วโอกาสเป็น star พี่จะบอกว่าอย่าทะนงตนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตากล้องทะนงตนขึ้นไปจาก star มันอาจจะตกลงมากลายเป็นยาจกก็ได้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็น star อยู่แล้วถึงจะมีจุดแข็ง มีเทคโนโลยีมีคนมีตลาดที่ดีมีลูกค้าที่ดี มองเห็นโอกาสในการดำเนินงานเรียบร้อยแล้วอย่าทะนงตนก็ต้อง keep สิ่งเหล่านั้นกับการพัฒนาใหม่ๆ โดยการต่อยอดนะครับแต่ถ้าตากล้องเนี่ยเขาฝรั่งเขาเรียกว่า cash cow นะงัวนมเขาเรียกว่าถึงจุดหนึ่งแล้วที่ตลาดมันนิ่งๆ แล้วมาเจอปัญหาภาวะโควิดอย่างนี้อีกทำไงอะตากล้อง แสดงว่าตากล้องเนี่ยมีจุดแข็งอยู่นะ แต่ตากล้องเจออุปสรรค มันก็คือหมายความว่าตลาดมันทรงตัวเรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อกี้ทำอะไรนะ แข็งแล้วมีอุปสรรค แข็งแล้วมีอุปสรรค แข็งแล้วเขามากับแฟนอะเขามากับแฟน
ต่อยเขา
ต่อยเขาโอ้ยไม่ใช่บอกให้ตากล้องไปหาตลาดตลาดไม่ได้อยู่ในโลกของบนท้องถนนแต่ตลาดอาจจะอยู่บนท้องฟ้า ตลาดจะอยู่ในทุก ๆ ที่ลองเข้าไปดูในโลกดิจิทัลมันกลายเป็นตลาดหมดเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อตากล้องมีจุดแข็ง และตากล้องแข็งเรียบร้อยแล้ว ตากล้องต้องหาโอกาสใหม่ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราไม่ท้อนะครับแต่ถ้าตากล้องสุดท้ายอ่อนแอด้วย แล้วตากล้องก็ดันเจออุปสรรคกับภาวะต่างๆเศรษฐกิจสังคมรุมเร้าเพราะฉะนั้นการที่ทำให้ตัวเองนั้นแข็งแรง และมีโอกาสใหม่ต้องกลับมาดูว่าตัวเองนั้นจะเข้าไปทำธุรกิจที่เขากำลังเป็นโอกาสกันได้ยังไง แล้วเรามีจุดแข็งถ้าไม่มีต้องรีบทำให้ตัวเอง
มีโอกาส
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นการบอกไว้นะครับ สุดท้ายใน episode นี้พี่พออยากจะฝากถึงเพื่อนๆ ที่กำลังเผชิญปัญหากับโควิด -19 นะครับ ก็พูดคุยใน episode นี้ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษากำลังเรียนอยู่นะครับ วันนี้อยู่บ้านช่วยกันรักษาระยะห่างนะครับ ก็ใช้โอกาสนี้มีเรียนฟรีเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Python มีการเรียนของ Big Data มีการเรียนเกี่ยวกับเรื่องภาษาใหม่ๆทางคอมพิวเตอร์ ใฝ่รู้ไม่เรียนเขาเปิดเรียนฟรีเข้าไปเรียนไม่มีอะไรเสียหาย อย่าลืมนะครับมันเป็นโอกาสสำหรับเราในอนาคตในการเพิ่มพูนทักษะคนทำงานก็เป็นกำลังใจให้หลายๆ คนคงท้อใจนะครับเพราะหลายๆ คนก็บอกเอ้ยเจ้านายจะเลิกจ้างฉันหรือเปล่านะหรือฉันจะมีงานใหม่หรือบางคนอาจจะตกงานเรียบร้อยแล้ว แต่พี่พอคิดว่าโอกาสนี้คนทำงานต้องหาอาชีพเสริมนะครับอาชีพเสริมเกิดขึ้นได้ทุกที่อาชีพเสริมเกิดขึ้นบนโลกของดิจิทัลได้หมด เพราะฉะนั้นลองดูว่าตัวเองมีความถนัดอะไร เพิ่มพูนทักษะพี่พอก็ทำมีน้องไอดอลมาสอนปรุงอาหารมีน้องไอดอลมาสอนเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีน้องไอดอลมาสอนเป็นยูทูบเบอร์เหมือนพี่พอวันนี้ก็พยายามทำการสื่อสารผ่านโลกดิจิทัลอาชีพเสริมเหล่านั้นขายบนโลกที่เรียกว่า non physical หรือขายบนโลกที่เป็นอากาศไม่ต้องมีลูกค้ามาเดินนะเพราะนั้นอย่าท้อคนทำงานนะครับ อันที่3นะครับถ้าเป็นผู้ประกอบการ SME รายย่อยร้านอาหาร หรือแม้แต่ร้านโชห่วย ร้านค้าปลีกร้านค้าส่งแย่กันไปหมดวันนี้อาจจะปิดอย่าท้อนะครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป เราต้องจับมือช่วยกันกัดฟันนิดเดียว กัดฟันนิดเดียว SME ตกปลาตกปลาคืออะไรนะ หาคนช่วยไง วันนี้เรากำลังเจอปัญหาอุปสรรคต้องหาคนมาช่วยเรา มีคนให้ตกปลาตั้งเยอะนะครับ แล้วก็ต้องหาตลาดใหม่ในโลกใหม่นะครับ ภาคการผลิตโอ้โห ก็ส่งออกมันทรุดตัวลงแล้วมันเจอภาวะทั้งโลกเลย วันนี้ตู้ทำเดียวลดต้นทุนไม่พอแล้วต้องสร้างนวัตกรรมด้วยนะครับ สุดท้ายภาคการเกษตร ตัดตอนมันเลย จากกลายเป็นคนขายไปให้คนอื่นแล้วคนอื่นไปทำกำไร ต้องหาช่องทางทางการเกษตร ขายผ่านแพลตฟอร์มใหม่ไม่เป็นเรียนไม่เป็นเรียน ถ้าไม่เรียนมันทำไม่ได้นะครับ วันนี้สุดท้ายแล้วกับตอนสุดท้ายของ episode นี้เข้าไปดูแล้วไม่มีเดี๋ยวติดต่อ episode หน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับพี่พอด้วยกับรายการ depaulmate วันนี้อยากจะบอกว่ากำลังใจแล้วเราต้องก้าวผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ รายการ depaulmate ขอลาไปก่อนนะครับ